สวัสดีครับกลับมาเจอกันกับช่อง Pop Off Patriot นะครับ วันนี้เนี่ยอาจจะแปลกตาไปสักนิดนึง เพราะว่าเราไม่ได้อยู่บ้านนะฮะ เราตอนนี้มาเที่ยวที่ต่างจังหวัดนะฮะ เพราะฉะนั้นก็จะมีบรรยากาศแปลกๆไปนิดนึงนะฮะ แต่ว่าก็ไม่สามารถหยุดเราจากการดู เอ็ม วี น้องๆสมบัติได้ เพราะวันนี้เป็นวัน คัมแบค ของน้องๆสมบัติ Treasure นั่นเองกับเพลงที่ชื่อว่า Love You I Love You หรือ Love You อะ I love you นะฮะ หรือว่า 사랑해 นั่นเอง ตื่นเต้นมาก คือกว่าจะมาถึงที่นี่ใช้เวลานานมาก เพราะฉะนั้นมันออกมาตั้งแต่สี่โมง แต่ตอนนี้เป็นเวลาทุ่มครึ่งแล้วนะฮะ ดีที่ขับรถไงก็เลยไม่มีเวลาที่จะมานั่งดูทวิตตง Twitter ก็เลยไม่มีการโดน spoil อะไรทั้งสิ้นนะฮะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า ตื่นเต้นอยากดูไม่ไหวแล้ว เพื่อนอยากจะดูด้วยไหมจ๊ะ มีเพื่อนนั่งอยู่ตรงนู้นนะฮะ แต่ว่าไม่น่าจะยอมมาเข้ากล้อง โอเคเพื่อนอายกล้องนะฮะ เลยไม่เข้ามา ก็มาดูกันเลยดีกว่า มาจ้าสามสองหนึ่งนี่คือใครอ่ะ จงฮวันเหรอ โอ้ น้องหมู ขอดังอีกนิดนึง
떠올린 네 생 각에 머리가 좀 복잡해 깨질 것만 같아
โอ้ ย น้อง เริ่มคนแรกเลยเหรอ
가득한 판타지 궁금한 미스터
โห Asahi
제발 힌트를 줘
โห หน้า Asahi เมื่อกี้คือแบบ
널 따라해
เจนกิว
한 건
เฮ้ย เมื่อกี้เอฟเฟกต์น่ารักอ่ะ เฮ้ย เอฟเฟกต์น่ารัก
깊게 배인 너란 향기에 중독이 돼
เออ ด็อบบี้
거야 너 없이 난 아무것도 못해
เฮ้ย ท่อนนี้น่ารักอ่ะ
보이겠지 yeah. 심장이 너 없인 뛰질 못해 머리부터 발끝까지
ปลื้มอ่ะ เอ้ย เสียงมาชีจริงๆด้วย เฮ้ย เอ้ย ชอบท่านี้ โห ใจฮอกเมื่อกี้ดูโคตรโคตรดูดีอ่ะ ดูดิ พี่ซอก พี่ซอกผมดำโคตรเท่อะ โห ชอบฉาก เอ้ยเนี่ย ชอบฉากเนี้ย สวยดีอ่ะ โห Yoshi Yoshi ทำไมมันคนละอารมณ์กันเลยอ่ะ คนละเรื่องเลย เฮ้ย เฮ้ย เป็น เอ็ม วี ที่แปลกมากเลยนะ ไม่เหมือนแบบสไตล์ YG ปกติอ่ะ เฮ้ย อยู่ดีก็เปลี่ยน เฮ้ย โอ้ มาชี มาชีได้ร้องคำเดียวอย่างเงี้ยเหรอ เฮ้ย ลูก โอ้สองคนต่อกันเลย เมนสองคน ชอบเสียงจุนกูมากอ่ะ เป็นเอกลักษณ์สุด โอ้โห ย้อนดิ ดู เฮ้ย ชอบท่าเมื่อกี้ เฮ้ย YG Ending ก็กลับมานะฮะ เอ็ม วี คือแบบ ฉากคือแบบ มีทุกอย่างอ่ะ ทุกสิ่ง ทั้ง outdoor ทั้ง indoor ทั้งฉาก ทั้งอะไรก็ไม่รู้ โห จองฮวานทำไมดูโตจังวะเฮ้ยเพลงดีอ่ะ ภูมิใจลูกๆทั้ง สิบสอง คน ก็จบไปแล้วนะฮะ กับ 사랑해 ของ Treasure ไม่ผิดหวังเลยจริงๆ เพลงนี้คือเมื่อกี้เปิดแคปชั่นเอาไว้ใช่ปะแต่ว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมาก แล้วมีหลายอย่างเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นฉาก ไม่ว่าจะเป็นคนหรือว่าเป็นตัวเพลง เพราะฉะนั้นไม่สามารถแยกประสาทได้ถึงจะเปิดแคปชั่นไป ก็ไม่ได้อ่านอยู่ดีนะฮะ ก็เดี๋ยวไว้เราจะลองกลับไปอ่านกันว่าเนื้อหาเป็นยังไง แล้วก็ลูกชายคนเล็กได้ทั้งตอนเปิดและทั้งตอนปิดเลยนะจ๊ะ ก็ Mashiho Mashiho ได้ร้องตอนท่อน bridge เนอะแล้วก็หนอซาลังเฮก็มาชิร้อง แล้วเพลงนี้คือพี่ซอกคือเท่มาก ผมดำตีกลอง โอ้โห ทุกคนดูดีมาก แต่แอบงงกับตัว เอ็ม วี นิดนึงอ่ะ มันมีทั้ง outdoor มีทั้ง indoor มีทั้งฉากในห้างวิ่งอยู่ในห้าง มีทั้งฉากที่เป็นเซตที่สร้างขึ้นมาอะไรเงี้ย มันก็เลยรู้สึกว่าแบบมีทุกอย่างจริงอะคิดถึงอะไร YG เอามาใส่ใน เอ็ม วี หมดเลย มีทั้งแบบว่าเอฟเฟกต์ที่เหมือนกับตอนเอ่อตือละวาตอน Come to Me ด้วย ก็สไตล์แบบใช้ iPhone ถ่ายแล้วมี emoji ใช่ไหม แต่ภาพภาพรวมคือ เอ็ม วี สวยมากเลยนะ ถ้าพูดถึง aesthetic ในเรื่องของสีเรื่องของโทนฟิลเตอร์อะไรเงี้ย ดูดีมาก ไว้เดี๋ยวจะกลับไปวนฟังเพลงนี้นะฮะ แล้วก็จะต้องติดอยู่ในหัวตลอดเวลาหลังจากนี้แน่ๆ จะไปช่วยกัน stream น้องๆสมบัตินะฮะ แล้วก็อัลบั้มที่สั่งไปรอบนี้สั่งไปเป็นแบบ ยู พี เอส เพราะฉะนั้นก็หวังว่าอัลบั้มจะมาไวๆนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเจอกันในคลิป Unbox ซื้อไปทั้งหมด สาม ร้านด้วยกัน สามเจ้า เพราะเราอยากได้ของแถมใช่ไหม เพราะฉะนั้นก็ซื้อไปหมด หกบัมแต่ว่าเดี๋ยวเราคงจะ อันไหนมาถึงก่อนเราก็จะ unbox อันนั้นให้ดูกันละกันนะฮะ ก็ฝากกดติดตามเอาไว้ด้วย ขอบคุณที่ดูมาจนถึงจบคลิปนะฮะ ฝากกดไลค์ subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะฮะ คิดยังไงกับเพลงนี้ เป็นเมนใครชอบอะไรในเพลงนี้ มีแบบซีนไหนไหมที่แบบกระแทกตากระแทกใจก็อย่าลืมมาคอมเมนต์คุยกันได้นะฮะ วันนี้ไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบาย